ถึงสิเป็นเวลาสั้นสั้น เวลาได้กลับบ้าน ปีละเทื่อ หน้าเทศกาลหรือบ่แม่นหน้าเทศกาล แต่สิ่งที่ได้ สิ่งที่ได้รับรู้และรู้สึก คือความสุข ความสุขที่มันเกิดขึ้นมาเอง เกิดขึ้นมาอัตโนมัติ เวลามองไปทางใดก็มีแต่ความสุข ความอบอุ่น ทั้งทั้งที่คนก็บ่หลาย ทั้งทั้งที่มีแต่ทุ่งนา มีแต่งัวควาย มีแต่ไก่กา แต่ว่าก็มีความสุข เฮ็ดให้ผมนี่บ่อยากกลับมากรุงเทพ บ่อยากกลับมาเฮ็ดงานเลย ผมก็เลยมีไอเดียที่คิดว่าอยากกลับไปอยู่บ้าน อยากกลับไปเฮ็ดการเฮ็ดงาน อยากกลับไปปลูกรั้วปลูกสวน อยากไปใช้ชีวิต อยากไปรับรู้ความรู้สึก ความเป็นอยู่ อากาศที่ดี สิ่งแวดล้อมที่ดี มันเฮ็ดให้ผมคิดแล้วคิดอีก เตรียมตัวเตรียมตน อยากกลับไปอยู่ภาคอีสาน ในใจทุกมื้อนี้มานั่งคิดนอนคิดอยู่นี่ เอ้า สู้เอาพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ เวลาได้ไปอยู่มันรู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่าม่วน รู้สึกคือจั่งชีวิตได้รับพลังเพิ่มขึ้น เอ้า ผมก็สิกลับไปนั่นล่ะ ที่ผมเว้าอยู่นี่ คลิปนี้ผมก็เตรียมตัวนะครับเนาะ เป็นคอนเทนต์ที่แบบออกจากความรู้สึก มันถ่ายทอดได้ส่ำนี้ คันได้ไปใช้ชีวิตอยู่ มีงานทำ มีทางเลือกของชีวิตที่ดีแล้ว ผมก็สิถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนะครับ อ่า การใช้ชีวิตความเป็นอยู่ การกินต่างๆ ผมกำลังวางแผนครับทุกคน กำลังวางแผนว่าสิกลับไปอยู่แบบใด เลี้ยงวัวเลี้ยงควายบ่ หรือว่าหางานแบบใด คือผมก็มีความสามารถอยู่ ผมเป็นช่าง อ่า ผมสามารถรับงานอยู่หั้นอยู่นี่ได้จั่งซี้นะ ผมมียานพาหนะ มีรถมีลา ผมก็พอไปหาอยู่หากินได้อยู่ คือตอนนี้ในใจมันบ่อบอุ่น มันบ่ม่วน มันอยากกลับไปสู่หม้องหั้น อยากไปอยู่หม้องหั้นนะ มันคิดคิดอยู่จั่งซี้ล่ะ ผมก็สิอัปเดตให้พี่ให้น้องทุกคนได้เบิ่งตลอด คนที่คอยติดตามผมนะครับ ต่อไปนี้ชีวิตผมสิถึงจุดเปลี่ยนแล้วนะครับผม อ่า ผมสิกลับไปอยู่กับความสุขของผม ถึงสิสำเร็จบ่หรือบ่สำเร็จผมบ่รู้ แต่ตอนนี้คือสิ่งที่ผมอยากเฮ็ดก็คืออยากกลับไปอยู่ในตรงนี้นะครับ อ่า ไปนั่งเบิ่งซื่อๆก็มีความสุข ไปเห็นซื่อๆก็มีความสุข แค่นั้นเองนะครับ อ่า ผมก็สิก็เฮ็ดตามตามใจเจ้าของ อ่า ตามความที่เป็นเรานี่ล่ะ ในเมื่อมันคือมีความสุขคักแท้ เออ ก็สิพยายามไปดิ้นรนอยู่เอาตั่วบัดเนี่ย พยายามไปใช้ชีวิต ไปดิ้นรนไปลองเบิ่ง ในเมื่อมันคิดแล้วคิดอีกว่ามันมีความสุขครับผม